ตอนนี้ก็ตัดผม หน้าอยู่ครับผมจะทำการบวชวันนี้ครับ พีเตอร์ครับพีเตอร์ ญาติพี่น้องก็ ตัดผมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
แปลงมาบ่ แปลงบ่เห็นบ่เห็นอ้าวเมียนมาเจ้าเอาไป เอามาตั้ง
มีตากล้องครับเพียบครับตากล้อง
เนี่ยจักว่าโพมันจะใส่ดอกพี่น้องนี่ก็ได้ เอาตัดกันมาเดี๋ยวกันเวลาก้นก็ใส่หนีเด้อผมก้นแล้วก็ใส่หนีให้มันเต็มระบาดก็สิได้ห่อไปฝากเงาโพผมใส่ สามเทือป้า
ได้หกซื้อ26บักหลายบัดนี้ก็ มากลับไปกลับไปบ่หลาย
อ้อมแล้วก็จังแท้
ดาราครับดารา ไปแปง สามครั้งครับตัดสามครั้งนะครับผม สามครั้งนะครับ
ได้ไหม ได้อยู่เต้นคนเต้นมา
ตาบอก แต่เราถึงได้ระบอด
ตัด หูไว้เด้อ
ตัดผมได้แต่ไป
อีกครั้ง
มันเหลื่อม มันแดด
เอาไหมอร่อย มีทั้งซุปหน่อไม้ปลาไหลต้มเปรตเอาผัดนะหอยผัดเห็ด
ไปว่าเจ้าบ่อยู่
ไข่
นี่เอออันนี้นี่ก็มีแต่คนเดียวเจ้าแท้
น้ำยาหม้อใหญ่ใหญ่ บาดใหญ่ใหญ่ เอาพร้อมเสร็จ บอกกับพ่อลุงเพชรเตรียมตัวไว้
อ้าวพวกเราบ้านเหนือบ้านใต้รีบมากันได้แล้ว
อันนี้กำลังห่อบาตรนะครับผมเอาห่อบาตรแล้วจะออกไงทีนี้
เอากระแจวเบิ้ลเลยเนาะ
โอ้โห
แต่ใกล้ได้3 คืนจังแก่
โอ้สามคืนยังแก้ข้างในมีอะไรบ้างมีแก้วแหวนเงินทองบ่หรือไง
เงินแต่ทอง
มีแต่เงินแต่ทองโอ้หลายแสนหลายหมื่นได้พี่น้องเด้อบุญออมบุญออมบุญได้บุญนะครับอะไรที่เกิดความทุกข์ยากได้ยากก็เอาบุญออกมาใช้งานนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้นะครับ
เท่านี้ก็บ่แป้ง
ห่อบาตรครับห่อบาตรนะห่อบาตรอยู่ อันนี้ห่อนาคทำเป็นรูปนาคครับ3 วันถึงจะเปิดได้ครับผม เปิดออกมาก็มีแต่ ออมบุญครับผม ห่อนาคห่อนาคครับ ยายพุทธครับยายพุทธ
นาค
ห่อนาคอยู่นะครับผม
เอามาขึ้นมาบรรยายในชีวิตต้องเกี่ยวข้องกับวัตถุไหม